ความน่าเวทนาของโจรที่ไม่มีสตุ้งสตังค์นะความหมายคือเล็กๆน้อยๆก็ขโมย เอ่อที่ซอยวัดบุญสัมพันธ์สิบสองแล้วก็ซอยวัดบุญสัมพันธ์สิบสี่ที่หนองปือนะครับเจอเคสโจรไม่มีเงิน เข้ามาขโมยไอ้ฝาท่อที่เป็นเหล็กเดี๋ยวท่านดูไล่ดูไปนะครับ พอจะมีคลิปให้เห็นอยู่บ้างนะครับนี่เข้ามาในซอย เล่นที่ซอยสิบสี่ก่อนนะครับงัดเอาแผ่นเหล็กฝาท่อ หายไปหลายแผ่นนะครับ ไอ้ที่น่าเวทนาของคนที่ใช้รถในซอยสิบสอง คือมันงัดเอาแผ่นเหล็กกลางถนนไปเลย แล้วกล้องจับได้หมดว่ามาสี่คนแล้วมารถกระบะสีขาวเปิดไฟกระพริบรอด้วยเห็นไหมฮะ ดูฮะ ยกขึ้นหลังรถกระบะนี่แหละ แล้วก็ไปในสภาพแบบนี้นะครับ ของซอยสิบสองนี่ชาวบ้านเขาถึงก็ต้องเอากิ่งไม้มากันเอาไว้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย คนไม่รู้ขับไปก็ ก็เรียบร้อยดิครับท่านดูท่านเห็นไหมเนี่ย
อืมมันเป็นร่องอะเนาะ
คือเอาฝาไปแบบชนิดที่ว่ารถวิ่งไม่ได้เลยดีกว่า เนี่ยไปแบบไม่สนใจเลยว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาใครก็จะขับรถผ่านไปบ้างนะครับ ดูกล้องเจอว่าคนร้ายมาสี่คนขับกระบะสี่ประตูสีขาวมาตอนตีสองสิบเจ็ดนาที ขนแผ่นเหล็กขึ้นท้ายรถ เสร็จก็หนี ไปในซอยวัดบุญสัมพันธ์สิบสอง คือแถวนั้นมันมีอีกเคสหนึ่งนอกจากฝาท่อแล้วมันจะมีอีกแก๊งหนึ่งนี่ไปขโมยตัดสายเคเบิล ข้างในมันจะมี ไอ้ลวดทองแดงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ก็กล้องจับได้อีกเหมือนกันนะ ลากเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่มาติดสายเคเบิลเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ย นี่โจรนะครับโจรบริสุทธิ์เลยไม่ถึงสองเดือนนี่ความเสียหาย สามล้านนะครับ แสดงว่าไอ้สายทองแดงที่เขาเอาไปเนี่ยยาวมากนะครับ คนที่เขาร้องเรียนมาก็คือเป็นผู้จัดการดูแลรัฐวิสาหกิจอยู่แถวนั้น บอกว่ามันจะเข้ามาที่ถนนเศรษฐกิจ เส้นที่จะเข้าไปที่ตัวเมืองชลบุรีซอยสิบสามที่หนองรี ตัวอำเภอเมืองฮะ ชี้ให้ดูรอยสายเคเบิลทองแดง ที่ใช้เป็นสัญญาณโทรศัพท์ใช้เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดนตัดห้อย ทีนี้ก็ต้องรีบซ่อมเพราะว่าลูกค้าใช้ไม่ได้ พาไปดูอีกฟากหนึ่งนักข่าวเราก็เดินตามท่านผู้จัดการธีระไป นี่เอาป้ายโฆษณาบังไอ้จุดข้างหลังป้ายโฆษณานี่มันปอกเปลือกทองแดงเอาเปลือกสายไฟสายเคเบิลทิ้งตรงนั้นเอาทองแดงกลับบ้านไป เสียหายมาเป็นเดือนนะครับตะเวน เล่นทั้ง ในอำเภอเมือง ข้ามไปพานทองแถวนิคมอุตสาหกรรมอมตะ บ้านบึงก็โดนพนัสนิคมก็โดนบางพื้นที่นะครับ เสียหายสองล้านถึงสามล้านบาทลูกค้าใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตเดือดร้อนมากนะครับ ระยะทางของสายเคเบิลที่หายไปเนี่ย น่าจะร่วมร่วมร้อยกิโลนะครับ
โอ้โฮ
นี่มาเอาเป็นกิจจะลักษณะมันถึงหมดเป็นล้านนี่ฮะรอบนี้ครับ ดูฮะเนี่ยเนี่ย ลากไปเนี่ย
อืม
เก็บเล็กผสมน้อยฮะ
แต่คนอื่นเขาเสียหายเป็นล้าน
เสียหายมากเสียหายมากฮะ อันนี้